มหกรรมงานสินค้าแสดงอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Gems and Jewelry Fair สองพันสิบสี่ งานแฟร์ระดับ World Class หนึ่งในห้าของโลก เวทีสำคัญในการส่งเสริมการขายและการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของประเทศ ได้รับเกียรติจากนางสาวชุติมาบุญยประภัส ปลัดกระทรวงพาณิชย์ประธานเปิดงาน นางนันทวรรณ ศกุนตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากทั้งในและต่างประเทศ เข้าร่วมงาน โดยบรรยากาศภายในงานมีแสดงแฟชั่นโชว์จากเหล่าดารานางแบบชื่อดัง อาทิแพนเค้กเขมนิจ เมพิชนาธ ตองภัทรมัย ซินดี้ สิริต้าเจนเซ่น และเมย่านนทวรรณทองเหลง มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบสี่ คนล่าสุดมาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ นางสาวชุติมาบุญยประภัส ปลัดกระทรวงพาณิชย์ประธานเปิดงานกล่าวว่า Bangkok Gems and Jewelry Fair ในครั้งนี้ มุ่งหวังให้เป็นเวทีในการนำประเทศ ไปสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับ สร้างช่องทางการตลาดให้เชื่อมโยงกับการค้าด้านธุรกิจอัญมณี และเครื่องประดับของไทย ไปสู่การค้าในระดับเวทีโลก
การส่งออกของของ sector อัญมณีเนี่ยถือว่าเป็น sector ที่นำความสำเร็จมาสู่ประเทศไทยนะคะ เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยากจะเห็นอัตราการเจริญเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็คิดว่าเราได้ได้เป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แน่นอนนะคะ ปีนี้ค่ะ ปีนี้เราก็ตัวเลขปีนี้ส่งออกเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งเทียบกับปีที่แล้วก็จะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ด้านนางอาราดาเฟื่องทองหัวหน้ากลุ่มงานบริหาร พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า สำหรับในส่วนของเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม เองนั้น ได้มีการจัดโครงการ Personal Assistant เพื่อช่วยเลือกกลุ่มผู้ค้าบริการเสริมจาก Business Matching เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ขายได้โดยตรงผ่านทาง ไทยเทรด ดอท คอม
นอกเหนือจากการที่ผู้ประกอบการที่ได้มาเป็น Exhibitor มาแสดงสินค้าภายในงานแล้วนะคะ เมื่อผู้ซื้อที่เดินทางมาถึงในงาน และมีความต้องการสินค้าที่ตรงกับของเขานะคะ บริการ Personal Assistant ของ ไทยเทรด ดอท คอม เราก็จะพาผู้ซื้อของของของเราเนี่ยนะคะไปพบกับท่านผู้ประกอบการถึงในบูธเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกลดระยะเวลา แล้วก็รวมจนถึงการลดค่าใช้จ่ายในการที่ทางผู้ขายเนี่ยจะต้องไปทำการตลาดอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกไทยเทรดแล้วเนี่ยคิดว่าทางไทยเทรดได้ทำการประชาสัมพันธ์ทั้งการตลาด แล้วก็ในส่วนของการเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาร่วมงานแฟร์ต่างๆ อย่างแฟร์ที่สำคัญคืองาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีปีละสองครั้งเนี่ย คิดว่าลูกค้า ติดต่อหรือว่า ค้นพบเราจากช่องทางไทยเทรดเนี่ยเป็นจำนวนพอสมควร เพราะว่าลูกค้าก็จะบอกว่าจะเห็นในเว็บไซต์ แล้วก็สนใจสินค้า เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ตลาดจากไทยเทรดเนี่ยนำลูกค้ามายังบริษัท เป็นจำนวนที่มากพอสมควรทีเดียวค่ะ ก็ทำให้การตลาดดีขึ้นมาก
งาน Bangkok Gems and Jewelry Fair สองพันสิบสี่ ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ของภาคอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เลือกซื้อเลือกชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประตูแห่งการค้าอัญมณี และเครื่องประดับในภูมิภาคอาเซียน ในงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair สองพันสิบสี่